อ่ะครึ่งหลังครับครึ่งหลังสีแดงตามอยู่สองต่อหนึ่งครับ
อยู่ยังได้สีฟ้า
โยนโยนเลยโยน
แค่บอลอยู่เท้าพื้นทีครับ ออกแบบจอมล็อกครับตัวนี้เลี้ยงออกครับโอ้โหล็อกไปล็อกมา งานใครจะดีนะครับ
โกมันเป็นไหมน่ะใช่ป่ะเป็นใช่ป่ะเป็นใช่ไหม
ต่อให้ห่างอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมาดูวันนี้จะมีจุด
อ่ะตายเลยเร็ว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 เลยเร็วเร็วเลย โอ้ยช้าแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ย
โอ้โหยิงลูกนี้ไซส์ของทันครับ ไซส์ก้อยครับ
อ้าว ไอ้พอได้แล้วขึ้นเลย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  ตามแล้วค่ะตามไป โอ้ ยกยกไปเลย รับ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 ได้แล้วได้แล้วนั่นแหละเลย
โอ้โห ดีมากคนเดียวสีแดงไม่ปล่อยให้มา เข้าหน้าปากประตู
เล่นเร็วตัวไหนว่างใจเลยอย่าคิดช้าอย่าไม่ต้องคิดช้าไปเลยเอาได้ไปเลยไปเอาไปไป
ยิงเลยโอ้ดีครับ
เออ อ่ะครึ่งหลังครึ่งหลังครึ่งหลัง
ประตูมุมครับลูกบอลมาจากไหน ว่าไงครับ
เออโยน
ส่งให้สีฟ้าสีฟ้าบอกขอบคุณมากโอ้โห เกือบไปแล้วนะครับ
ปล่อยไปปล่อยไปออกแล้วไม่ทัน
ส่งให้สีฟ้า
เข้ามาตั้งดูปิดปิดตัวนี้ไว้ปิดตัวนี้ไว้ ตามไปเลยตามไปเลยนะตามไปนะตามไปตามไปนะหลุดไป
ไม่เลี้ยงนะครับต้องส่งให้เพื่อนลูกต้องส่งให้เพื่อน แดงเล่นบอลนะครับ
อ้าวแดงได้บุกเลยบุกเลยบุกเลย
บอกได้ขยับเข้าไป
เออดีดี เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้หมดเกมนี้ก่อนหมด ตาเลยโอ้
นิดเดียว
อ้าวตั้งรับฟ้าได้ถอยไปดูถอยถอยตามไปตามไป
เตรียมส่งบอล ไป โอ้ โอ้ประตูรับได้ครับ สีแดงส่งหน้าปากประตูเลย
เฮ้ย
โอ้ สีแดงพื้นที่อยู่หน้าประตูเข้า
เออดีดีดี โอ้ย เออไปได้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย
สี
เออ
ขยับขยับครับ
ใครได้ใครได้
ลงไปลูกกองเชียร์ ขึ้นข้างบนให้หมดเลยครับขึ้นข้างบน ขยับขยับลูกขยับ นี่ น้อง
ตัวหลังหลุดไปแล้วตัวหลังไป
นะต้องขยับนะครับ เดี๋ยวนักกีฬาวิ่งชนนะครับ อันตรายครับเบรกไม่มีนะครับ ไม่เห็นรถ
เออ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเออ เออ